จัดไฟแนนซ์รถไม่ผ่านนะคะทำยังไงดีต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพี่หน่อยยืนอยู่กับพ่อพลนั่นเองค่ะแล้วก็พ่อพลเนี่ยต้องบอกว่าก่อนจะมาเจอพี่หน่อยเนี่ยมีไปจัดไฟแนนซ์มาแล้ว
ครับ
ถูกไหมคะพ่ออยู่แถวไหนจ๊ะ
อยู่บ้านแพ้วครับ
อยู่บ้านแพ้วก่อนที่จะมาเจอพี่หน่อยเนี่ยพ่อไปจัดไฟแนนซ์มาแล้ว
ครับ
เขาว่ายังไงบ้างพ่อ
แต่ว่าผมไม่ผ่านติดแบล็คลิสต์
ผมไม่ ไม่ผ่านติดแบ็คลิสต์ซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วพอซื้อไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นพ่อบอกว่าใครส่งคลิปให้ดู
ซื้อไม่ได้ เพื่อน
เพื่อน
ครับ
เพื่อนดูคลิปหน่อยเพื่อนดูพี่หน่อยจากใน
เขาเขาอยู่บางแค
YouTube
อ่า
แล้วก็เลยส่งคลิปให้พ่อดู
ครับ
แล้วพ่อพลเป็นไงบ้างเข้าไปดู
เข้ามาดูก็บอกว่า เต็นท์พี่หน่อยเนี่ย มีปัญหาให้มาปรึกษา
จ้ะ
นะ ผมก็เลยลงโทรมา
จ้ะ
โทรมาปุ๊บเดี๋ยวก็พอดีน้องวิวอ่ะ
น้องรับจ้ะ
น้องรับวิวแล้วก็โทรติดต่อกลับไป
ค่ะ จ้ะก็ได้คำปรึกษาใช่ไหมคะ
แล้วก็ ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างพ่อ
ก็ดีมากเลย
ดีมากเลยใช่ไหมคะต้องบอกว่าพ่อเนี่ยทำอาชีพค้าขาย
ครับ
อยากจะมีรถใช้งานสักคันหนึ่ง
ครับ
ก็เลยไปลองจัดไฟแนนซ์ดู
ครับ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยพ่อตอนไปเซลล์บอกว่ายังไงบ้าง
เซลล์เซลล์ก็บอกเขาก็ติดต่อมาจัดได้ทำได้
จัดได้ทำได้มาเลยพ่อจัดได้แน่นอนมาหาหนูทำได้
อ่า ครับ
แต่พอไปเป็นจริงไปจริงๆเป็นยังไงพ่อ
พอนัดวันจะมาดูหน้าร้าน เขาบอกว่าของของพี่ไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านนะ
แล้วเขาไม่โทรมาบอกผม
ไม่โทรบอกด้วย
ผมต้องโทรไป
ลูกค้าฟังนะคะตอนจะไปบอกอะไรก็ได้ผ่านหมดได้หมดไอเราลูกค้าไปอ่าเซลล์บอกได้เราก็ไปแต่พอไปปุ๊บเตรียมร้านร้านจะมาลงตรวจบอกพ่อจัดไม่ผ่านนะ
ครับ ครับ
แล้วไม่ใช่ว่า เซลล์โทรบอกด้วย ลูกค้าต้องโทรตาม
ต้องโทรตาม
ทั้งๆที่เราเองไปดูรถไปซื้อรถเขาแต่เราต้องตามเคสเอง
ครับ ต้องตามเคสเอง
พอพอเขาบอกไม่ผ่านปุ๊บพ่อพลทำยังไงต่อ
ผมก็นึกท้อใจแล้วอะ
ไม่ได้แน่ๆจ้ะ
ว่า คงคงไม่ได้แน่ๆเลย พอดีเพื่อนเขาก็เลยก็ส่งคลิปทางนี้มา
ส่งคลิปมา
ผมก็เลยดูแล้วก็เลยโทรกลับมา
เจอนางฟ้านั่นเอง
<laughs> ก็บอก
<laughs> เจอพี่หน่อยนั่นเองนะคะอุ้ยทุกเคสทุกคลิปช่วยได้หมด
ครับ
ก็เลยลองวะโทรดู
โทรดู
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถูกไหมพ่อสุดท้ายพ่อโทรมาพี่หน่อยก็อ่าให้น้องเซลโทรกลับไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้นอะไรแบบไหนยังไงสุดท้ายพ่อเลยตัดสินใจทำวันนัด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เข้ามาเดินเรื่องกัน
ครับ
ถูกไหมคะต้องบอกว่าหลายคนเลยค่ะที่มีความประสงค์อยากจะได้รถตอนไปแล้วเนี่ยจัดไม่ได้จัดไม่ได้ปุ๊บทิ้งเราอีกต่างหากแต่มาหาพี่หน่อยเนี่ยพี่หน่อยช่วยเหลือทุกอย่างเลยเอกสงค์เอกสารไม่ว่าจะเรื่องของอะไรเราช่วยลูกค้าโทรติดต่อตลอด
ครับ ครับ
ไฟแนนซ์จะลงแล้วนะพ่อรอรับสายนะเราโทรตลอดใช่ไหมคะ
ครับบริการดีมากเลย
มีตรงไหนมีตรงไหนที่พ่อรู้สึกเซลล์ไม่ติดต่อเลยมีไหม
ไม่มีเลยครับ
โทรทุกวัน
ครับ
โทรทุกวันโทรจนพ่อบอกจะไม่ได้ขายของเนี่ยเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรต้องบอกว่าเวลาที่ลูกค้ามาหาพี่หน่อยแล้วค่ะถ้าตัดสินใจมาซื้อรถด้วยกันแล้วตัดสินใจอยากให้พี่หน่อยช่วยดำเนินการเรื่องรถให้แล้วเนี่ยให้ลูกค้าสบายใจได้เลยเพราะเราเองจะเป็นฝ่ายดูแลลูกค้าตลอดโทรหาพ่อตลอดแนะนำตลอดบอกตลอดถูกไหมพ่อ
บริการดีมากเลย ครับ ครับ
สุดท้ายวันนี้ต้องบอกว่าพ่อพลมารับรถ Toyota Vigo Prerunner ตัว E สวยๆเนี่ยเอารถกลับเลยไหมพ่อ
เอากลับวันศุกร์ครับ
เอากลับวันศุกร์เพราะว่าอะไรพ่อ
ครับ เพราะว่าได้ฤกษ์ถอยวันศุกร์
ได้เลิกวันศุกร์แล้วบอกว่ายังขับไม่ค่อยคล่องใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่ประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดคุณเคยไปจัดรถมาแล้วไปจัดมาแล้วมันไม่ผ่านอยากจะให้พี่หน่อยลองแก้ไขดูถ้าคุณไม่มั่นใจลองโทรมาปรึกษาพี่หน่อยก่อนได้ค่ะทุกเคสทุกคลิปเราย้ำเสมอว่าถ้าทำได้เราบอกลูกค้าตรงๆว่าได้แต่ถ้าทำไม่ได้เราก็จะแจ้งลูกค้าตรงๆถูกไหมพ่อ
ครับ ครับ
เราจะได้ไม่เสียเวลาพ่อมาตั้งไกลจากราชบุรีถ้ามันไม่ได้พ่อก็เสียเวลาถูกไหมแต่ถ้ามาแล้วมันได้รถรอนานหน่อยคุ้มไหมพ่อ
ครับ เสียเวลาครับ คุ้มครับ <chuckles> คุ้ม
คุ้มที่รอถูกไหมคะได้รถไปขายต้มเล้งสมใจเลยค่ะเดี๋ยวก่อนจะลาจากกันไปนิดเดียวเลยพ่อพลมาซื้อรถกับพรทิพย์ออโต้คาร์ เจอพี่หน่อยแล้วเจอน้องวิวไหนลองบอกหน่อยว่าบริการเป็นยังไงบ้างพ่อ
บริการสุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยให้คำแนะนำดี
ครับ ครับ
บริการดีโทรหาทุกวันเลยใช่ไหมคะมีตรงไหนที่พ่อรู้สึกไม่ชัดเจนไหมอุ้ยเต็นท์ปกปิดไม่ชัดเจนมีไหม
ครับ ครับ ไม่มีครับ ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเต็นท์พูดหมด
ครับ บริการได้ดีมากเลยครับ
อยากใช้เงินดาวเท่าไหร่ก็จัดให้ตามที่ขอถูกไหมอยากผ่อนเท่าไหร่ก็จัดให้ตามที่ขอถูกไหมคะเพราะนั้นแล้วถ้าเราได้รับความชัดเจนพ่อก็ค้าขาย
ครับ ครับ ถูกต้อง ครับ
คนเราค้าขายต้องชัดเจนใช่ไหมพ่อถ้าไม่ชัดเจนเป็นยังไงพ่อ
ครับ มันก็ไม่สบายใจอะ
มันไม่สบายใจ
ครับ
อีกหน่อยก็อยู่ไม่ได้
ครับ
ถูกไหมพ่อถ้าเราค้าขายไม่ชัดเจนไม่สบายใจอีกหน่อยก็อยู่ไม่ได้เพราะการค้าขายสำคัญสุดคือความชัดเจนนั่นเองวันนี้พ่อเองก็เป็นพ่อค้าพี่หน่อยเองก็เป็นแม่ค้าพ่อค้ากับแม่ค้ามาเจอกันมีอะไรเราก็เปิดเผยคุยกันอยากได้ตรงไหนติดปัญหาอะไรนะคะต้องบอกว่าเต็นท์พี่หน่อยชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตถ้าคุณมาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามเส้นทางหรือลูกค้าต่างจังหวัดสามารถโทรหาพี่หน่อยก่อนได้ค่ะติดขัดตรงไหนติดปัญหาตรงไหนพ่อพลเองก็เป็นหนึ่งคนที่จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านมาเจอพี่หน่อยแล้ววันนี้ได้รับรถสมใจนะคะสำหรับวันนี้
ครับ ครับ
ตัวพี่หน่อยแล้วตัวพ่อพลขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณพ่อขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ